ตราบใดที่เธอยังรักฉันก็จะรักแค่เธอ คำว่ารักของฉันนั้นมีเอาไว้ให้เธอ
คลั่งรักไม่มีแผ่วโต้งพลอยกับซีนใหญ่โผล่เซอร์ไพรส์กลางวงสื่อ เรียกว่าเป็นคู่ที่คลั่งรักหนักมากนะคะสำหรับคู่รักใหม่ป้ายแดงของวงการบันเทิงอย่างนักแสดงสาวพลอยเฌอมาลย์และแรปเปอร์หนุ่มคนดังอย่างโต้งพิทวัฒน์พฤกษกิจนะคะหรือว่าโต้งทูพีเพราะว่ามักจะตัวติดกันตลอดนะคะแถมยังมีโมเมนต์ความหวานออกมาให้แฟนๆเนี่ยได้ฟินจิกหมอนอยู่ตลอดจนแฟนๆนะคะต้องแห่แซวเลยว่าคลั่งรักเวอร์ล่าสุดนะคะก็ทำเอาแฟนสาวเนี่ยเขินม้วนกลางอีเวนต์งานฉลองความสำเร็จ Dean Dynasty รายการเรียลิตี้ของครอบครัวดีนที่ได้ออนแอร์บนแพลตฟอร์มสตรีม เอช บี โอ และก็ เอช บี โอ Go สำหรับพลอยเฌอมาลย์บุญยศักดิ์เหตุถูกแฟนหนุ่มโต้งทูพีพิทวัฒน์พฤกษกิจโผล่เซอร์ไพรส์กลางวงสื่อทำสาวพลอยเสียอาการอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวส่วนเรื่องแต่งงานในอนาคตอายุ สี่สิบ ไม่คาดหวังเรียลิตี้สุดๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้งงจริงถามว่าเขาเซอร์ไพรส์บ่อยไหมไม่มีชีวิตนี้พลอยไม่เคยปล่อยให้เป็นแบบนี้เลยงงเขาไม่ค่อยโชว์คนอื่นขนาดนี้ส่วน feel คุกเข่าขอแต่งงานโอ้โหคำว่าแต่งงานมันอาจจะเร็วไปสำหรับเราตอนเด็กๆจนโตพลอยไม่ได้คาดหวังเรื่องการแต่งงานแต่พลอยอยากมี partner ที่อยู่กับเราไปตลอดวันนี้ดีพรุ่งนี้ดีก็โอเคแล้วเพราะมันไม่มีใครรู้อนาคตได้เลยบางคนแต่งงานไปอนาคตเลิกกันก็มีแต่พลอยเนี่ยรู้สึกว่าถ้าวันนี้เรายังได้อยู่ด้วยกันอยู่แค่นี้ก็พอแล้วค่ะพลอยสี่สิบแล้วขอแค่นี้โอเคแล้ว happy นะจุดนี้อายุเยอะขนาดนี้แล้วไม่ได้มายแล้วจริงๆพลอยผ่านอะไรมาเยอะแล้วขอแค่มีวันนี้วันพรุ่งนี้อยู่กับเราก็โอเคแล้วค่ะ happy แล้วจริงๆ โต้งคลั่งรักก่อนตนเลยคลั่งรักตามเขาเขาคลั่งรักก่อนพลอยเลยคลั่งรักตามเขาตอนนี้ก็คลั่งรักพอๆกันเป็น skinship อันนี้คือเขินจริงไม่รู้ว่าเขาเนี่ยเดินเอาดอกไม้มาให้เรานะคะไปชมคลิปความคลั่งรักของทั้งคู่กันค่ะ
ก็มีเขินบ้างค่ะ แต่ตอนหลังก็เหมือนแบบว่า เราก็ปล่อยจอยไปเราก็ ปล่อยจอยสิ ปล่อยจอย ปล่อยจอย ให้เฉยๆแล้วเดี๋ยวเรากลับ
ไม่ให้เฉยด้วยว่า แล้วแล้วให้ผมมาแต่บ่ายสามทำไม ให้มาบ่ายสามทำไมถ้าถ้ารู้ว่าถ้ารู้ว่าให้ดอกไม้เห็นพี่พี่เมื่อกี้ผมนึกว่าอยู่แค่ห้าหกคนไง ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่เป็นไรเชิญครับไม่เป็นไรครับ
แหวนแหวนไหมแหวน แม่มา สามต่อปล่อยจอยแล้วไงต่อแม่ปล่อยจอยปล่อยจอยเดี๋ยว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 เมื่อกี้นี่เป็นอะไรคะ พลอย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงงจริงอันนี้งงจริง
แม่แม่หนูมีเวลาแป๊บเดียวนะเดี๋ยวนะ
ครับครับ
จริงๆเขาแบบมีมี feel หวานอะไรอย่างงี้ไหมพี่พลอย
กำลังงงเมื่อกี้อยู่
ปกติ
ไม่มีชีวิตจริงพลอยเคยปล่อยเลยเข้ามาแบบนี้เมื่อไหร่ไม่มีงง โอเคค่ะต่อค่ะ
ปกติแบบพี่โต้งเขามีแบบ feel หวานอะไรอย่างงี้ไหมพี่พลอย
ก็ เขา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 ไม่ค่อยแบบโชว์คนอื่นขนาดนี้ก็เลย
เขาก็โดนหลอกมาเมื่อกี้ เออ
แต่ว่าใดๆเขาน่ารักนะพลอย
น่ารักนะ เออครับ
เสียอาการมาก
เมื่อกี้เราปล่อยจอยแล้วไงต่อนะไปไม่ถูกเลยแม่
ไปไม่ถูกเลย
อย่างนี้มันจะมีลุ้นขอแต่งงานไหมคะ
โอ้โห
เพราะหลายคู่เขาเร็วมากเลยนะ
มันอาจจะคำว่าแต่งงานมันอาจจะแบบเอออาจจะเร็วไปสำหรับสำหรับเราอะไรอย่างเงี้ยก็อย่างที่บอกว่าตอนเด็กๆกับพลอยเด็กจนโตพลอยไม่ได้คาดหวังเรื่องการแต่งงานแต่พลอยอยากมี partner อยากมีใครสักคนที่อยู่กับเราไปตลอดวันนี้ดีพรุ่งนี้ดีก็โอเคแล้วเพราะว่ามันไม่มีใครรู้อนาคตได้เลยสักบางคนแต่งงานไปอนาคตเลิกกันก็มีแต่พลอยรู้สึกว่าถ้าวันนี้เรา เรายังได้อยู่ด้วยกันอยู่พรุ่งนี้เรายังได้อยู่ด้วยกันอยู่แค่นี้พอแล้วค่ะวัยสี่วัยสี่สิบขอแค่นี้โอเคแล้ว happy ค่ะ
แสดงว่าตัวพี่พี่โต้ง ตัวพี่พลอยเองก็แบบไม่ได้หมายว่าจะต้องแต่งงานจัดงานแต่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ค่ะ จริงๆเราณจุดนี้อายุขนาดนี้คงไม่ได้หมายแล้วจริงๆมันผ่านอะไรมาเยอะแล้วอะไรเงี้ยแต่บอกว่าขอแค่มีวันนี้แล้วพรุ่งนี้ยังมีเขาอยู่กับเรา โอเคค่ะ happy แล้ว
แม่แม่ค่ะเดี๋ยวนาง คุณแม่ต้องไปโชว์ต่อค่ะ
เดี๋ยว
ไปโชว์ต่อแล้วแม่
ให้ให้พี่พลอยการันตีความ
ไล่หมดเหรอ
ให้ให้พี่พลอยการันตีความคลั่งรักของพี่โต้งหน่อยว่าคลั่งรักจริงไหม
ใครข้างรัก
พี่พี่โต้งคลั่งรัก
ก็เขาว่าเป็นคนข้างรักก่อนพลอยเลยข้างรักตามเขา พี่พลอยตอนนี้ใครข้างมากกว่า ตอนนี้ก็พอกันน่ะเป็นติด skinship อ่ะ ทีมแล้วได้ทีมแล้วเมื่อกี้นี้ก็คือ moment เขินจริงเมื่อกี้นี้เอาดอกไม้มาให้เขินจริงไงไม่คิดว่าเขาจะเดินเข้ามาแล้วงงมาก
เขาก็โดนหลอกมาไง
เออโอเค
น่ารักนะ
น่ารัก
ดีใจด้วยนะ
ฝากกดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ